รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ฉันต้องทำความสะอาดบ้านไม่ต้องก็ได้ถ้าคุณอยากอยู่แบบสกปรกก็ได้ เราต้องตัดคำว่าฉันต้องออกไปจากคำพูดของเราได้แล้วเพราะฉันคิดว่ามันทำให้เรากดดันและเราต้องเริ่มใช้คำว่าฉันอยากจะ หรือฉันจะทำแต่ไม่ใช่ฉันจำเป็นต้องทำพระธรรมกาลาเทีย พระธรรมกาลาเทียเป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายที่จะสอนเพราะอาจารย์เปาโล พยายามจะอธิบายประเด็นหลักเรื่องเดียวให้คนเข้าใจก็คือ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้กฎบัญญัติอีกต่อไป เราดำเนินชีวิตอยู่ใต้พระคุณ และมีอยู่ที่หนึ่ง ในพระคัมภีร์ที่อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าตายต่อกฎบัญญัติเพื่อจะมีชีวิตเพื่อพระเจ้า ถ้าคุณอยากมี ชีวิตเพื่อพระเจ้าจริงๆคุณอยากให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ คุณก็ต้อง ตาย ต่อกฎบัญญัติเวลาที่เราพูดถึงกฎบัญญัติ ฉันไม่แน่ใจว่าเราทุกคนรู้จริงๆไหม ว่ามันคืออะไรถ้าคุณเติบโตมาในครอบครัวที่ถือกฎบัญญัติ อยู่ในองค์กรศาสนาคุณจะเข้าใจทันทีเพราะตลอดชีวิตที่คุณโตมาคุณจะได้ยินแต่เรื่องที่ห้ามทำคุณห้ามเต้นคุณห้ามเล่นไพ่คุณห้ามไปงานปาร์ตี้ห้ามไปดูหนังห้ามตัดผมห้ามแต่งหน้า คุณทำไม่ได้นึกออกไหม เชื่อฉันเถอะ ฉันต้องแต่งหน้าจริงๆนะ อาเมนไหม ฉันคิดว่าพระเจ้าเข้าใจดีเพราะอย่างนี้พระเจ้าถึงให้บางคนมีของประทานที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ได้ คือเรื่องของคุณรู้ไหม การถือกฎระเบียบมีแต่เรื่องที่คุณทำไม่ได้ฉันบอกให้ว่าอย่างหนึ่งที่คุณทำไม่ได้ ถ้าคุณยังยึดถือกฎนั้นอยู่คุณจะไม่ได้ทำอะไรสนุกสนุกเลย อาเมนไหม คุณต้องทำหน้านิ่งๆ จริงจัง และเคร่งขรึม แล้วคุณก็ต้องพยายามอย่างหนักที่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เพื่อคุณจะได้ไปตัดสินคนอื่นๆ ที่ทำสิ่งเหล่านั้นได้ไม่ดีเท่ากับที่คุณทำ เพราะอย่างนี้ชาวโลกถึงมีปัญหากับคริสเตียนเยอะมาก ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า ถึงแม้ว่าเรา จะทำความดี แต่เราไม่ได้ทำเพื่อจะได้อะไรจากพระเจ้า อาเมนมาค่ะคุณไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยนะพระองค์รู้พระคัมภีร์อยู่แล้ว เช้าวันหนึ่งพระเจ้าตรัสกับฉันว่าเจ้าเลิกทำเหมือนที่ว่าเจ้าอ่านพระคัมภีร์เพราะเจ้าทำเพื่อเราได้ไหม เราภูมิใจในตัวเองซะเหลือเกินที่เราสามารถบังคับตัวเองให้สามารถตื่นขึ้นมาในทุกเช้าได้ เพื่อที่จะมาอ่านพระคัมภีร์สองสามบท เราทำเพื่อตัวเราเอง พระเจ้าประทานสิ่งนั้นเพื่อให้เราได้มีสติปัญญาเพื่อเราจะมีความรู้จะได้ไม่ทำอะไรโง่ๆอยู่เรื่อยๆเวลาที่เราอธิษฐานเราไม่ได้ทำเพื่อพระเจ้านะเราได้รับสิทธิพิเศษ ที่สามารถ เข้าหาพระเจ้าที่ทำได้ทุกสิ่งที่ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้แล้วเชิญพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราแล้วทูลขอให้พระองค์ช่วยเราในวันนั้น ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องอธิษฐาน เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปเองได้เลยถ้าอยากทำ คุณไม่จำเป็นต้องอ่านพระคัมภีร์แค่ปล่อยเวลาทำเรื่องไร้สาระแล้วสร้างปัญหาให้กับตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวต่อไป คุณไม่ต้องคือ เรามักจะพูดว่าฉันต้องไปโบสถ์ไม่ต้องฝืนก็ได้ ฉันต้องอ่านพระคัมภีร์ไม่ต้องก็ได้ต้องอธิษฐานไม่ต้องก็ได้ ฉันต้องทำความสะอาดบ้านไม่ต้องก็ได้ถ้าคุณอยากอยู่แบบสกปรกก็ได้ เราต้องตัดคำว่าฉันต้องออกไปจากคำพูดของเราได้แล้วเพราะฉันคิดว่ามันทำให้เรากดดันและเราต้องเริ่มใช้คำว่าฉันอยากจะ หรือฉันจะทำแต่ไม่ใช่ฉันจำเป็นต้องทำ อาเมนไหม แต่ฉันค่อนข้างกังวลนิดหน่อยที่จะมาสอนเรื่องนี้ เพราะยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้เข้าใจจริงๆว่ากฎคืออะไร กฎบัญญัติสำหรับชาวยิว มันมีมากกว่าพระบัญญัติสิบประการเยอะเลย ตอนที่พระเยซูอยู่บนไม้กางเขนแล้วตรัสว่าสำเร็จแล้วพระองค์หมายถึงกฎบัญญัติ พระองค์เติมเต็ม กฎนั้นสมบูรณ์แล้ว การจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ว่าในรูปแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเจ้าแค่ไหนก็ตามเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องสมบูรณ์พร้อมแค่ไหน คือพระองค์ทรง บริสุทธิ์ในระดับที่สูงสุด และ การทรงสถิตของพระองค์เผาเราให้เป็นเถ้าถ่านได้เลยความบริสุทธิ์ของพระองค์ไฟแห่งความบริสุทธิ์ของพระองค์จะเผาเรา ถ้าพระเยซูไม่สิ้นพระชนม์เพื่อความบาปของเราหรือไถ่หนี้ที่เราติดค้างไว้และเปิดทางให้เราได้เข้ามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระเยซูไม่ได้สิ้นพระชนม์เพื่อให้เรามีป้ายความเชื่อทางศาสนาที่ห้อยคอไว้ พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อให้เรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดติดสนิทเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้า ผ่านทางพระองค์ทุกอย่างผ่านทางพระคริสต์ พระวิหารในยุคพันธสัญญาเดิมจะมีสามส่วนด้วยกัน คือห้องชั้นนอกห้องบริสุทธิ์และห้องบริสุทธิ์ที่สุด ห้องบริสุทธิ์ที่สุดจะถูกแยกออกจากห้องที่บริสุทธิ์ ด้วยผ้าม่านที่หนาถึงสามฟุต ฉันจำไม่ได้แล้วว่ามันสูงเท่าไหร่แต่มันสูงมากๆไม่มีใครขึ้นไปแตะถึงได้ แล้วก็มีแต่มหาปุโรหิตเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ จากนั้นปีละครั้ง หลังจากมีการทำความสะอาดอาบน้ำสวมชุดพิเศษโดยเฉพาะ จากนั้นเขาก็ต้องเข้าไปไม่เพียงแต่ สารภาพความบาปของทุกคนเท่านั้นแต่ของเขาด้วย แต่เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ทันทีที่หมดลม ผ้าม่าน ในพระวิหารนั้นทั้งๆที่ไม่มีใครไปแตะต้อง ก็ฉีกแล้วขาดเป็นสองท่อน ตั้งแต่ข้างบน ลงมาถึงข้างล่างเป็นสัญญาณว่าตั้งแต่นี้ไปทางสำหรับทุกคนถูกเปิดออกแล้วที่จะเข้ามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพราะอะไร เพราะว่าพระเยซูรักษากฎบัญญัติไว้ให้เรา เดี๋ยวนี้เราอยู่ในยุคพระคุณที่แจกจ่ายออกไป ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์ พระคุณคือความร่ำรวยของพระเจ้าโดยที่พระคริสต์เป็นผู้รับผิดชอบ มันเป็นความโปรดปรานที่เราไม่สมควร แต่มันก็เป็นมากกว่านั้นฉันคิดว่าบางครั้งส่วนนี้ก็ถูกมองข้ามที่ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลย พระคุณเป็นกำลังที่เราต้องการ เพื่อจะรักษากฎ ไม่ใช่กฎระเบียบพิธีการไม่ใช่การชำระล้างการถวายบูชาหรือการปฏิบัติในวันต่างๆและอะไรอีกหลายอย่างที่พวกเขาต้องทำกันที่หลายอย่างดูไม่สมเหตุสมผลเลยสำหรับเราเดี๋ยวฉันจะอ่านให้คุณฟังและคุณจะฮะ แต่ เราไม่ได้ถูกไถ่ ให้หลุดจากกฎของศีลธรรมนะ เรายังต้องใส่ใจกับบัญญัติสิบประการทุกวันนี้กฎไม่ได้มาเป็นแผ่นศิลาจารึกที่เขียนออกมาเป็นข้อๆให้เราทำตามแต่ถูกเขียนไว้ในใจของเรา บันทึกไว้ในใจของเรา ตอนนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ภายในเราแล้วถ้าเราเป็นคริสเตียนที่บังเกิดใหม่ฉะนั้นเราต้องมีจิตสำนึกว่าอะไรที่เราควรหรืออะไรที่เราไม่ควรทำสิ่งนั้นถ้าเราฝึกทำตามการทรงนำและเสียงเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ถ้าคุณเป็นพวกที่ถือกฎอย่างเคร่งครัดเวลาทั้งหมดของคุณก็จะหมดไปกับการรักษากฎระเบียบข้อบังคับต่างๆและคุณก็จะไม่ได้เรียนรู้ที่จะทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อาจารย์เปาโลกล่าวว่าผู้ที่ดำเนินชีวิตภายใต้กฎบัญญัติคือคนที่ยังไม่เติบโต ยังเป็นคริสเตียนที่เป็นทารกอยู่คนที่จะติดตามการทรงนำของพระวิญญาณได้ต้องเป็นผู้ใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีความรับผิดชอบตามมาด้วย ถ้ามีคนยื่นกฎสิบข้อให้คุณและบอกว่าทำตามกฎพวกนี้แล้วชีวิตของคุณกับพระเจ้าจะราบรื่นคุณก็จะอ่านทีละข้อแล้วก็เช็คถูกเช็คถูกเช็คถูก สุดท้ายคุณจะกลายเป็นเหมือนเศรษฐีหนุ่มคนนั้นที่ถามว่า ต้องทำยังไงถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ แล้วพระเยซูก็ตรัสออกมาเป็นข้อๆ เขาตอบว่าข้าพเจ้าทำอันนี้แล้วทำอันนั้นแล้วทำอันนั้นแล้วและพระเยซูก็ตรัสว่าท่านยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง จงไปขายบรรดาสิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้กับคนยากจน เขาเดินออกไปอย่างเศร้าๆเพราะใจของเขายังยึดติดกับทรัพย์สิน แต่บทเรียนที่ฉันได้จากเรื่องนี้ก็คือไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ว่าเราจะทำความดีมากแค่ไหน เราทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนเดียวก็ยังมีเรื่องที่เรายังบกพร่องอยู่ จริงไหมคุณจะมีวันที่สมบูรณ์แบบได้สักกี่วันเชียว นึกออกไหมเราอาจจะนอนอยู่บนเตียงวางแผนการที่สมบูรณ์แบบไว้อย่างสวยงามจนกระทั่งเราก้าวเท้าลงจากที่นอนนั่นแหละทุกอย่างก็หายไปหมด โอ้โหฉันรักษาตัวเองให้บริสุทธิ์ได้ดีมากเวลาที่ไม่มีใครอยู่ที่บ้าน ฉันเป็นคนที่บริสุทธิ์เวลาที่ไม่มีใครอยู่ที่บ้านแต่เมื่อไหร่ที่มีคนเข้ามาอ่ากลายเป็นคนละคนเลย กฎระเบียบทำให้เรารู้สึกผิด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 แล้วก็ผิดฉันเคยรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลามันเหมือนกับเป็นความลับเล็กๆที่ฉันต้องแบกเอาไว้กับตัวอยู่ตลอดเวลาฉันจะรู้สึกผิดถ้าฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองผิด ฉันคิดว่ามันไม่ถูกต้อง ถ้าเราไม่รู้สึกผิดมีใครเข้าใจที่ฉันพูดไหม ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราจะไม่ได้สอนเรื่องพวกนี้ในโบสถ์เยอะแล้ว มารซาตานเป็นพวกถือกฎและมันจะพยายามเปลี่ยนทุกอย่างที่เราทำให้กลายเป็นกฎบางอย่างขึ้นมาสำหรับฉันส่วนใหญ่การถือกฎของฉัน เป็นเรื่องของการทำงาน แค่เรื่องงานแค่เรื่องงานเท่านั้นเอง คือฉันจะรู้สึกดีกับตัวเองเวลาที่ทำงาน มากกว่าเวลาที่ฉันมีความสุขกับชีวิตหรือทำอะไรสนุกสนุก มีใครเข้าใจที่ฉันพูดไหม คือถ้าฉันยังมีงานค้างอยู่ แล้วก็ไปนอน บนโซฟาแล้วก็นั่งดูหนังฉันก็จะรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุดพระเจ้าตรัสกับฉันว่าเจ้ารู้สึกแบบนั้นเพราะเจ้าคิดว่าตัวเองไม่ควรจะมานั่งดูหนัง เจ้ายังไม่ได้ทำทุกอย่างที่จำเป็นต้องทำค่ะฉันโตมาในครอบครัวที่มีกฎระเบียบเยอะแยะเต็มไปหมด และฉันก็มีปัญหาตลอดเวลากับสิ่งที่ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมฉันถึงมีปัญหาพ่อของฉันเป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยบางวันทุกอย่างก็ราบรื่นดีไปหมดแต่พอวันต่อมาคุณอาจจะทำเหมือนเดิมที่เพิ่งทำไปเมื่อวานแต่คุณกลับถูกตีทั้งๆที่เป็นเรื่องเดียวกันฉะนั้นเวลาเดียวที่ฉันจะไม่โดนอะไรเลยสำหรับฉันดูเหมือนจะเป็นตอนที่ฉันทำงาน ฉันยังจำได้ว่าเคยโดนตีเพราะฉันหัวเราะ ฉันจำได้ว่าพ่อโมโหมากเพราะว่าฉันหัวเราะ เขาเป็นคนที่เย็นชามากๆแต่เขาไม่อยากให้ใครมีความสุขเลย มีใครเข้าใจที่ฉันพูดไหม มีใครบ้างที่รู้สึกผิดเวลาที่ทำอะไรสนุกๆแทนที่คุณจะทำงานมากกว่า เห็นไหมไม่ใช่ทุกคนนะ ฉันกล้าพูดได้เลยว่าเดฟไม่เป็นแน่ ฉันต้องขอโทษด้วยฉันลืมแนะนำเขาเดฟคะคุณช่วยยืนขึ้นและโบกมือให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณดูดีแค่ไหน ฉันรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา ถ้าฉันทำอะไรสนุกสนุกฉันต้องต่อสู้กับซาตานมานานหลายปีกว่าจะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้เพราะอย่างนี้ฉันถึงตั้งชื่อรายการว่าชีวิตเปี่ยมสุขทุกวันเพราะอะไรรู้ไหมขโมยนั้นย่อมมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย พระเยซูตรัสว่าเรามาเพื่อพวกเขาจะได้มีความสุขกับชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์จนเต็มและไหลล้นออกมานั่นไม่ได้หมายความว่า มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำงาน แต่ฉันจะบอกเหตุผลหลักๆให้ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ไม่มีความสุขกับชีวิตก็เพราะไม่มีความสุขกับตัวเอง ฉะนั้นอาจารย์เปาโล ในพระธรรมกาลาเทียกำลังพยายามสอนให้คนตระหนักว่า พวกเขาได้รับการไถ่จากกฎระเบียบแล้ว พวกเขาไม่ต้องอยู่ใต้กฎบัญญัติแล้วอาจารย์เปาโลถูกเรียกให้สอนคนนอกศาสนา ส่วนใหญ่พวกเขาเป็นพวกที่นับถือรูปเคารพ ฉะนั้นพวกเขาไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่กับกฎบัญญัติเพราะพวกเขาไม่เคยถูกสอนเรื่องกฎ แต่หลังจากที่ได้รับความรอดได้รู้เรื่องพระคุณแล้ว พวกเขาก็ถูกเรียกว่าพวกยิว ซึ่งหมายถึงกลุ่มคนยิวที่เคร่งในศาสนาที่แทรกตัวเข้ามาในกลุ่มผู้เชื่อแล้วก็พยายามดึงคนให้กลับไปอยู่ภายใต้กฎนั้นอีกพวกเขาจะบอกว่าใช่แล้วดีมากที่คุณได้รับความรอดโดยพระคุณมันเป็นเรื่องที่ดีมากที่หลายคนรับเชื่อพระเยซูแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถทิ้งกฎระเบียบนั้นไปได้มีใครเข้าใจไหมว่าการทิ้งกฎเดิมๆเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก ใช่ไหมคะมันยากที่จะตัดออกไปคุณเองก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ก็ยากที่จะทิ้งมันไป ฉันรู้จักคนคนหนึ่งบางคนที่นี่ก็อาจจะเป็นแบบนั้น หรือหลายคนที่กำลังดูทางทีวี ผู้หญิงคนนี้ไปโบสถ์แล้วเขาก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยสักอย่าง เขาบอกกับฉันว่าเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ฉันถามเขาว่าคุณได้อะไรบ้าง คุณเรียนรู้อะไรจากที่โบสถ์บ้างเธอตอบว่าไม่มีอะไรเลย ฉันถามต่อว่าแล้วทำไมยังไปอยู่ เธอพยายามที่จะไป โบสถ์หลายๆที่อยู่พักหนึ่งอันที่จริง เธอก็ได้เรียนรู้บางอย่าง แต่ว่าสุดท้ายเธอก็กลับไปที่โบสถ์เก่าฉันถามว่าทำไมล่ะ นี่คือสิ่งที่เธอตอบฉันทิ้งพิธีกรรมเดิมๆไม่ได้จริงๆ เห็นไหมว่าคนชอบ ยึดติดกับอะไรบางอย่างแค่เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าพิธีกรรมคืออะไรมันเป็นสิ่งที่คุณทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนความหมายที่แท้จริงของมันนั้นหายไป มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณแล้วที่คุณทำไปแค่เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณทำเป็นปกติทำเป็นประจำ คือเราไม่ได้ไปโบสถ์เพราะเราจะได้คะแนนพิเศษจากพระเจ้าคุณมาใช้เวลาที่นี่ในช่วงเสาร์อาทิตย์เพราะคุณจริงจังในความสัมพันธ์กับพระเจ้า คุณอยากจะเติบโต คุณอยากจะได้ยินคำสอนคุณอยากจะเติบโตฉะนั้นฉันจะ ฉันจะไม่มาบอกกฎระเบียบว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างในระหว่างที่คุณอยู่ที่นี่ฉันจะสอนบางอย่างให้กับคุณ ฉันจะสอนบางอย่างให้กับคุณคุณอาจจะไม่ชอบทุกอย่างที่ได้ยินแต่คุณจะไม่กลับไปแบบงงๆแน่นอนและฉันก็ไม่เห็นด้วยว่าทุกครั้งที่เราไปโบสถ์เราจะต้องนั่งแบบสบายๆฉันคิดว่าบางครั้งเราก็ควรจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ซะบ้าง เพื่อเราจะได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งกับพระเจ้าอาเมนไหม ฉันอยากให้คุณเห็นภาพว่าการถือกฎมันเป็นยังไงสำหรับฉันคุณจะต้องประสาทเสียเป็นอาทิตย์ กับการพยายามที่จะเป็นผู้เชื่อในแบบพันธสัญญาเดิม ฉันได้ปริ้น กฎเจ็ดสิบหกข้อจากเลวีนิติแต่จริงๆมันมีทั้งหมดอยู่หกร้อยสิบสามข้อ ในเลวีนิติมีทั้งหมดเจ็ดสิบหกข้อคุณคิดว่ามีแค่บัญญัติสิบประการเหรออ่ะๆไม่เลย หกร้อยสิบสามข้อครั้งหนึ่งฉันเคยได้ยินมาว่า กลุ่มยิวที่เคร่งในกฎ ได้แยกบัญญัติสิบประการออกมาเป็นกฎอีก สองพันสองร้อย ข้อ สิ่งที่ทำได้หรือสิ่งที่ทำไม่ได้ฉันบอกเลยว่าตอนที่พระเยซูตรัสว่าสำเร็จแล้วพวกเขาน่าจะเต้นเฉลิมฉลองกันนานสักครึ่งปีไปเลย ฉันหมายถึง มันเหมือนกับคุณนึกภาพออกไหม ทุกครั้งที่พวกเขาทำผิดกฎไปข้อหนึ่งก็ต้องรู้สึกผิด และยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาต้องถวายเครื่องบูชาสำหรับความผิดนั่นอีก แล้วพระเยซู ผู้สมบูรณ์แบบไม่มีตำหนิบุตรของพระเจ้าถวายบูชาครั้งเดียวครั้งเดียวเพื่อทุกคนหลังจากนั้นไม่จำเป็นต้องทำอะไรอีกแล้วเมื่อไหร่ที่เราทำบาปเราสามารถสารภาพบาปได้บาปของเราถูกยกและยังถูกลืมไปด้วย มาค่ะปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน มันไม่ได้แปลว่าเราใช้ชีวิตในความบาปได้สบายๆเพราะคุณไม่ใช่ข้ออ้างให้เราใช้ชีวิตเหลวไหลแล้วจะไม่เป็นอะไรเลยมันมีพลังที่เราจะไม่ทำอย่างนั้น เห็นไหมพวกเขาถูกสอนว่าต้องทำอะไรบ้างแต่พวกเขาไม่มีกำลังที่จะทำไหวและพระเจ้าให้กฎบัญญัติเพื่อให้พวกเขารู้ว่าพวกเขารักษาทั้งหมดไว้ไม่ไหวแน่พวกเขาต้องการพระผู้ช่วยให้รอด ฉันคิดว่าหลายครั้งหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้ว เราก็พยายามอยู่นาน ที่จะได้รับการยอมรับจากการกระทำของเรา จนสุดท้ายเราทำให้ตัวเองเหนื่อยจนแทบหมดแรงจนเราบอกว่าพระเจ้าลูกทำไม่ไหวแล้วพระองค์ตอบว่าเรารู้ตั้งแต่แรกแล้ว สุดท้ายเราเรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้าให้พระเจ้าจัดการชีวิตของเรานี่เป็นตัวอย่างนิดหน่อยเดฟถามฉันว่าคุณคงจะไม่อ่านทั้งเจ็ดสิบหกข้อหรอกใช่ไหมฉันตอบว่าไม่หรอกแต่ละข้อในนี้เป็นบทลงโทษทั้งหมด มีการลงโทษแบบทั่วไปซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรฉันกำลังให้คนไปค้นอยู่ แต่มันก็มีบทลงโทษแบบเฉพาะเจาะจง ห้ามเผาเครื่องบูชาที่เป็นเชื้อหรือน้ำผึ้ง ห้ามให้เกลือแห่งพันธสัญญาของท่านขาดจากธัญบูชา ห้ามกินไขมัน ไขมันทั้งหมดต้องถูกเก็บเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้า ห้ามกินเลือด เมื่อท่านพบความผิดใดๆท่านก็ต้องเป็นพยานให้ เมื่อท่านได้ยินเรื่องเหตุการณ์ที่เป็นคดีท่านก็ต้องเป็นพยานให้อันนี้หักล้างกับความคิดที่ว่าฉันไม่อยากมีส่วนร่วมจริงไหม ห้ามแตะต้องสัตว์ที่เป็นมลทิน อย่ากล่าวคำสาบาน อย่าหลอกลวงหรือล่อลวงเพื่อนบ้านให้พวกเขาหลงเชื่อ ถ้าท่านทำความผิดท่านก็ต้องคืนให้เต็มตามจำนวน และให้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพบสิ่งที่หายไปและท่านโกหกในเรื่องนั้น คุณต้องชดใช้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าปล่อยผมของคุณให้ห้อยเกะกะ อันนี้ก็เป็นกฎอีกข้อหนึ่ง ตรงนี้บอกว่าถ้าไม่ทำตามนั้น คุณก็จะตาย คุณจะบอกว่าฮะ อะไรเนี่ย คุณรู้ไหม พวกเขาไม่รู้ พวกเขาต้องมีกฎสำหรับทุกเรื่อง เพราะพวกเขาไม่มีพระเจ้าที่สถิตอยู่ภายในพวกเขา พวกเขาไม่มีสติปัญญาอยู่ภายในพวกเขา พวกเขาจะใช้ชีวิตเหมือนสัตว์ทั่วไปแน่ ถ้าไม่มีกฎเหล่านั้น คุณดูทรงผมในยุคนี้สิ ฉันดีใจที่เราอยู่ในยุคพระคุณนะ ฉันหมายถึงฉันรู้จักบางคนที่ใช้เวลาทำผมในตอนเช้านานมาก นานกว่าฉันทำผมของฉันเองซะอีก ทรงผมชี้โดชี้เดไปทั่วเลย โอ้ อันนี้คุณต้องชอบแน่ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีข้อนี้ด้วย ห้ามฉีกเสื้อผ้าของตัวเอง เพื่อท่านจะไม่ตายและพระเจ้าจะไม่โกรธทุกคนด้วย ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นทุกคน พระองค์ต้องโกรธคนทุกคนเพราะคนคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นพวกเสื้อผ้าขาดขาดที่มีรูทั้งหลายที่เราไปซื้อมาล่ะ ไม่รู้สิ พระเจ้าอาจจะคิดว่าเราควรจะฉลาดกว่านั้นสิ ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจะอ่านต่อไปเรื่อยๆนะ ห้ามกินอาหารทะเล ที่ไม่มีครีบหรือเกล็ด ห้ามรับประทานคือนกอินทรี นกแร้ง นกออก นกเหยี่ยวหางยาว เหยี่ยวดำตามชนิดของมัน นกเค้าแมวเล็ก นกไอ้งั่วนกทึดทือ และอื่นๆอีก ห้ามรับประทานแมลงที่มีปีกซึ่งคลานสี่ขา นอกจากสัตว์ที่มีขาพับก็กินได้ ฉันว่าถ้ามีสามขาก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง คุณห้ามกิน สัตว์ที่เดินสี่ขา ที่มีอุ้งเท้าสี่เท้า มันเป็นข่าวดีสำหรับเจ้าเหมียวนะเนี่ย คุณรู้ไหมนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ตลกมาก ถ้าผู้หญิงคนไหนที่คลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายให้รออยู่อีกสามสิบสามวันถึงจะเข้าไปในโบสถ์ได้ ยิ่งถ้าผู้หญิงคนนั้นคลอดลูกเป็นผู้หญิง เขาจะยังไปโบสถ์ไม่ได้อีกหกสิบหกวัน หลังจากที่คลอดลูกสาวแล้ว เพราะผู้หญิงนั้นถือว่าเป็นมลทิน หลังจากนั้นก็พูดถึงเรื่องห้ามสมสู่กับแม่ของเจ้าห้ามสมสู่กับพ่อของเจ้า คุณรู้ไหม ฟังดูเราจะคิดว่าแน่นอนสิทำไม่ได้อยู่แล้ว แต่พวกเขาก็ต้องมีกฎเรื่องพวกนี้ เพราะพวกเขาไม่มีพระเจ้าสถิตอยู่ภายในพวกเขา คุณรู้ไหมว่ามันดีมากแค่ไหนที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ภายในเรา เพื่อที่จะให้เรา มีจิตสำนึกมากพอที่จะรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ฉันไม่ควรทำ สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคือการติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วเลิกทำสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ เตือนไม่ให้เราทำ เราเป็นอิสระจากการถือกฎแล้ว เราอยู่ภายใต้พระคุณ และทุกอย่างที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำ พระองค์จะประทานความสามารถให้เราทำสิ่งนั้นด้วย